สวัสดีครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Honda Civic เครื่องยนต์ 1.8 ตัว EL คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2016 นะครับผมคันนี้ เลขไมล์คันนี้นะครับก็อยู่ที่ 99,000 เท่านั้นเองนะครับ เลขสวยด้วยนะครับ เลขมงคล 99,000 นะครับ ราคาขายนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ 670,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนี่ก็ ประมาณ 901,000 ล้านได้นะครับ ก็ประหยัดเงินไปได้ถึง 2-3 แสนบาทเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะมาเข้าชม รถคันเป็นๆนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับ เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับผมหรืออยากจะขอคำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับผมทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะครับ ออกรถง่ายนะครับผมขั้นตอนไม่ยุ่งยากติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0984465222 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถคันนี้กันดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดตัวรถคันนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับผม จากที่เห็นด้านหน้านี้เลยนะครับคันนี้ เริ่มจากทาง ไฟหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้จะเป็นไฟแบบ โปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็จะมีไฟสูงจะเป็นแบบหลอดไส้นะครับมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ในโคมนะครับคันนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่จะมีไฟ daytime running light มาให้นะครับเวลาสตาร์ทตอนกลางวันมันจะมีเป็นเส้นรูปตัว L นะครับผม กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับขนาดใหญ่เลยมีโลโก้ Honda นะครับแปะอยู่ตรงกลางนะครับจะเส้นสายตัวกระจังเนี่ยจะลากจากมุมซ้ายมาสุดมุมขวาของตัวรถเลยนะครับ กันชนล่างนะครับก็จะเป็น สีดำนะครับตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับผมจะมีไฟสปอตไลท์คู่ล่างมาให้ด้วยนะครับผมถือว่าสวยงามมากๆเลย ส่วนด้านข้างของตัวรถคันนี้นะครับจากที่เห็นเลยจะมีไฟแสดงสถานะมาให้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็น หลอดสีส้มนะครับผมมีทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยจะเป็นเอกลักษณ์ของคันนี้เลยนะครับ ล้อนะครับคันนี้เป็นล้อแบบ two-tone นะครับปัดเงาสีดำ ตัดกับสีเทานะครับผมเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานมาให้เลยนะครับ สวยงามมากๆครับคันนี้ กระจกมองข้างนะครับก็จะ เป็นสีดำนะครับตัดกับสีขาวนะครับคันนี้จะมีไฟ เลี้ยวมาให้ด้วยเป็นแบบ LED นะครับผมและที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแต่สามารถเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมก็สามารถเป็นระบบแบบ smart keyless นะครับจะล็อกตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเปิด คล้องอย่างนี้ก็เปิดได้นะครับมาทำให้ดู โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียด รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผมจะเป็น รายละเอียด ตัวรถด้านนอกนะครับ
ครับสวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมมาร์คเพชรยนต์นะครับ
ด้านท้ายนะครับคันนี้
นะครับ
มันอาจจะมืดหน่อยนะกระจกคันนี้ก็จะติดฟิล์มมาให้แล้วจะมี
สำนักงานใหญ่ซอย เสรีไทย68แยก 1 เคครับ
ไล่ฝ้ามาให้นะครับรองรับ
วันนี้นะครับก็จะมา
การเติมแบบ E85 นะครับแล้วที่สำคัญมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับขับขี่กลางคืนปลอดภัยแน่นอนนะครับ เรามากันที่ด้านท้ายนะครับ
รุ่น
ด้านท้ายคันนี้ก็ขอบอกก่อนว่ารถคันนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับไม่มีการชนหนักทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างแน่นอนนะครับ เท่าที่เราเห็นด้วยตาเลยนะครับคันนี้จะออกแบบสไตล์สปอร์ตนะครับไฟเบรกขนาดใหญ่ซ้ายขวาเป็นรูปเหมือนตัว C นะครับหันหน้าเข้าหากัน
สวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมมาร์คเพชรยนต์นะครับ
นะครับผม โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ
เราอยู่กันที่
ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Civic นะครับ
บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย68แยก 1 กรุงเทพครับ
ถัดมาก็จะเป็นโลโก้ Honda นะครับเป็นโลโก้เดิมๆเลย
วันนี้นะครับก็
แล้วก็จะเป็นโลโก้ของเครื่องยนต์นะครับ
มาใหม่
iVTEC นะครับผม
PPV นะครับหรือว่า
คันนี้
ที่นั่งครับ
ส่วนกันชนล่างนะครับ
นะครับ
จะเป็นกันชนเดิมๆนะครับ
ตัว
มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดเลย แล้วก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยซ้ายขวา นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับคันนี้นะครับ
คันนี้ก็ 2017
จะมีความพิเศษคือเขาสามารถ
ราคานะครับ
เปิดท้ายได้จากรีโมทนะครับ
เสนอขายที่ 749,000 บาทครับ
แค่เรากดค้างนะครับตึ๊ด
เป็นแบบไมล์ของเขาวิ่งเพียง
เขาก็จะเปิด ขึ้นมาอย่างนี้
103,000 กว่าโลเท่านั้นครับ มาพร้อมกับสีขาวมุกด้วย
แต่ก่อนเราจะดูภายในนะคันนี้มีกล้องมาให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องถอยนะครับ จากโรงงานเดิมๆเลย
คุณผู้ชมดูนะครับว่าออปชั่นนะครับ
พอเปิดเข้ามาที่ ห้องสัมภาระท้ายนะครับ จะเป็น
อะไรบ้าง
ที่เก็บของขนาด
เริ่ม
400 ลิตรนะครับ ถือว่ากว้างขวางมากๆนะครับผม เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยย่นของ แผ่นบุ เลยนะครับให้เราให้ดูกันเลย เดิมๆเลย ผมขอบอกไว้เลยนะครับผม คนเข้าไปนอนได้เลยนะครับ เด็ก2คนเข้าไปนอนได้สบายเดี๋ยวเรามาดูยางอะไหล่ จะอยู่ตรงนี้ ผมเปิดให้ดู อันนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับ เดิมๆไม่เคยถูกใช้นะครับผม อุปกรณ์ช่วยเหลือยังอยู่ครบนะครับ อย่างที่ผมบอกครับรถคันนี้ไม่เคยถูกชนท้ายมานะครับ รอยตะเข็บต่างๆ ก็จะเป็นรอยเดิมๆเลย นะครับผม รอยซีลก็จะเป็นรอยซีลเดิมๆเลย เห็นไหมครับ สีขาวๆนั่นนะครับ รอยซีลมาจากโรงงาน เดี๋ยวเรา ไปดูรายละเอียด ส่วนภายในรถกันต่อนะครับ ภายในตัวรถคันนี้นะครับ จะตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะครับ ตามแบบฉบับของ Honda Civic เลยนะครับ เริ่มจากที่ประตูก่อนเรามาดูประตูก่อน จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับเส้นสาย สีเทานะครับเทา บรอนนะครับผม คันนี้ตรงประตูฝั่งคนขับ ประตูเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับ กระจกแต่ออโต้แค่2บานคู่หน้านะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับ อันนี้ล็อกประตู อันนี้ก็ปรับกระจกนะครับ ที่เปิดสัมภาระจะอยู่ตรงประตูนะครับ ปกติจะอยู่ตรงใต้ขาเรา แต่นี้เขาจะให้มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ภายใน นะครับคันนี้ก็จะบุแบบ soft touch สีดำมานะครับผมเป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับคันนี้รถไม่มีช้ำเลยนะครับ ภายในคือเจ้าของเดิมเนี่ยใช้ค่อนข้างที่จะถนอมมากๆนะครับเรามาดูกันต่อพวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ multifunction นะครับผม และคันนี้ก็หน้าปัดเป็นจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ อย่างที่เห็นเลยคือให้อารมณ์ความสปอร์ตมาเต็มเลยนะครับผมด้านซ้ายก็จะเป็น วัดอุณหภูมิ ด้านขวาก็จะเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ตรงกลางจะเป็นจอแสดงผลแสดงสถานะต่างๆของรถนะครับ ตรงกลางจอขนาดใหญ่ขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับผมแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้มาให้ นะครับ เกียร์คันนี้จะหุ้มหนังสีดำมาให้นะครับผมจะตัดกับสีเทาเข้มแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ เพื่อให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม มีปุ่ม เบรกโฮมาให้นะครับ เป็นปุ่ม จอด ปุ่มตัว P ครับ จอดรถแบบไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เป็นมือดึง และคันนี้ก็จะมีโหมด Econ Mode นะครับผมประหยัดพลังงาน ที่เก็บสัมภาระนะครับ สามารถเลื่อนมาด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ สามารถ วางสัมภาระ เช่นพวกของจุกจิกขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วางได้นะครับตรงกลางนะครับผม เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะเดิมๆมาเลย อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมาเต็มเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แต่เป็นเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ปรับพนักเบาะ นะครับ อันนี้จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ผมถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ Civic คันนี้จัดมาให้เต็มเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกันต่อนะครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ คันนี้ จะมีพรมมาให้ด้วยนะครับ ผม มีพรมมาให้แล้วนะครับ กระเป๋าจิงโจ้นะครับ มีแค่ฝั่งผู้โดยสารอย่างเดียวนะครับ หลังคนขับไม่มีนะครับ โอเค คันนี้ เบาะตอนหลังก็อยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับ มีที่พักแขนให้ตรงกลางนะครับ เป็นเบาะเดิมๆเลย สวยงามจริงๆนะครับ เพชรยนต์การันตีเลยรถคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนจะไปดูเครื่องยนต์นี่ เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless เวลาล็อกเราก็ล็อกนี้ได้ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งเวลาล็อกเราแค่กดล็อก เวลาจะเปิดแล้วก็เปิดตรงนี้ ง่ายนะครับ แต่ที่มันดังนี้คือผมยังไม่ได้ปิด เดี๋ยวผมปิดก่อน ปิดเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง พอล็อกรถคันนี้ มันก็จะล็อก นะครับแต่พอเปิดกดปุ่มตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเอามือไปคล้องอย่างนี้มันก็เปิดได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นไงกันบ้างนะครับ ภายในห้องเครื่องคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมขนาด 1.8 ลิตรนะครับ Single Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 141 ตัวนะครับ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับนี่คือสเปคคร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดภายในห้องโดยสารคันนี้นะครับจากที่เห็นเลยนะครับ ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยชนนะครับโครงสร้างไม่มีการบิดรูปใดๆทั้งสิ้นนะครับทางเพชรยนต์การันตีเลยเดี๋ยวเราดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ นี่ จุดรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ยังอยู่เดิมๆเลย นะครับ สวยงามจริงๆนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับกับราคาแค่ 670,000 เท่านั้น โอเคเดี๋ยวเรานี่ฝากระโปรงเดี๋ยวผมจะให้ดูฝากระโปรงด้วย ฝากระโปรงคันนี้นะครับน็อต เดิมๆนะครับ ริ้วรอยไม่มีจิกได้นะครับรอยซีลต่างๆเดี๋ยวเราให้ดูเลย ว่าเดิมๆนะครับ ไม่มี รอยบิ่นหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไล่ให้ดูเลย โอเค นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้ ทางเพชรยนต์การันตีเลยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เจ้า Honda Civic ตัวนี้นะครับถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับ เหมาะกับ ที่จะเป็น รถได้ทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอาไปขนก็ได้นะจะเอาไปแต่งซิ่งก็ได้นะผู้หญิงขับก็ได้พวงมาลัยเบานะครับไม่หนักเกินไปนะครับผู้ชายก็ขับได้นะครับผมดูหรูสปอร์ตภายในตัวนะครับผมคันนี้ ลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถนะครับก็เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับผม สามารถเข้ามาได้เลยหรือ ติดต่อที่ผมก็ได้นะครับที่เบอร์ 0984465222 นะครับ 0984465222 นะครับโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมยินดีให้ คำปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะว่าสเปคลูกค้าต้องเป็นยังไงนะครับออกรถกับเพชรยนต์เนี่ยจริงๆแล้วออกรถได้ทุกอาชีพนะครับทุกสาขาอาชีพเลยนะครับออกได้หมดเลยนะครับเพียงแค่ปรึกษาเรามาเรายินดีให้คำแนะนำนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก่อนจากกันนะครับผมย้ำอีกทีนะครับคันนี้ Honda Civic 1.8 EL โมเดลปี 2016 นะครับไมล์อยู่ที่ 99,000 เท่านั้นเลขสวยนะครับ 99,000 มงคลสำหรับคนไทยเลยนะครับ เลขใหม่ ราคาขายก็อยู่ที่ 670,000 บาทเท่านั้นนะ 670,000 บาทเท่านั้น หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้กับสภาพแบบนี้นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับรถคันต่อไปที่ผมจะนำมารีวิวนั้น เป็นรถรุ่นใดนั้นห้ามพลาดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพจเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับในส่วนของ